สวัสดีครับ พี่น้องครับ วันนี้เกษตรยุคใหม่ขวัญใจล้านนาจะพาพี่น้องมาเยี่ยมมาผ่อนะครับ ตี้ไร่ปัญญาดีครับ ในวันตี้ฝนตกปรอยๆ นะครับ พี่น้อง วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดู การวางระบบน้ำด้วยพลังงานทดแทนนะครับ เป็นการวางระบบน้ำด้วยการใจ๊โซลาร์เซลล์นะครับ พี่น้อง วันนี้ฝนตกนะครับ นะ แต่ก็บ่มีปัญหา และก็บ่มีอุปสรรคนะครับ นี่คือน้ำออกจากการวางระบบโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ ซึ่งได้นะครับ อยู่ด้านโน้นนะครับ ก็คือวางซับเมอร์นะครับ อยู่ในสระนะครับ ในสระนะครับ ลงมาตามนะครับ ตามท่อนะครับ ตามท่อตรงนี้นะครับ แล้วก็ไหลมาตรงนี้นะครับ พี่น้องนะครับ จะออกตามท่อตรงนี้นะครับ เป็นการทดลองกันนะครับ นะครับ แล้วก็ข้องอแล้วก็ลงตรงนี้นะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็จะต่อไปใจ๊ในสวนการเกษตรของเรานะครับ พี่น้อง พี่น้องบางคนบางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่านะ ท้องฟ้ามืดครึ้ม บ่มีแดดนะครับ ฝนตกปรอยๆ แบบเนี้ยนะครับ เราสามารถที่จะใจ๊ระบบโซลาร์เซลล์ได้ก่อนะครับ วันนี้ก็เป็นการพิสูจน์ให้กับพี่น้องได้ผ่อแล้วนะครับว่านะครับ ถึงแม้ฝนจะตกนะครับ ฝนจะตกนะครับ บ่มีแสงแดดนะครับ เราก็ใจ๊นะครับ โซลาร์เซลล์ได้นะครับ ซึ่งวันเนี้ยนะครับ เราใจ๊ซับเมอร์ในการดูดขึ้นมาด้วยกำลังวัตต์ที่ 1,100 วัตต์นะครับ แล้วก็ใจ๊แผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโมโนฮาล์ฟเซลล์อยู่ตี้หกแผงนะครับ พี่น้องครับ ตรงนี้นะฮะ เป็นบรรยากาศที่ฝนตกนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ของเราก็เปียกชุ่มน้ำนะครับ แต่ก็นะ สามารถทำงานได้ตามปกติ น้ำก็ออกได้ดีนะครับ พี่น้องนะฮะ ตัวนี้ผมจะแนะให้พี่น้องได้ดูนะครับ ให้ดูใกล้ๆ นะครับ พี่น้อง ครับ น้ำก็ออกเต็มท่อนะครับ พี่น้องจะสังเกตนะครับ ท่อดูดน้ำของเขาท่อส่งน้ำออกอยู่ที่2นิ้วแต่เขาลดเหลือนิ้วครึ่งนะครับ พี่น้อง ครับ ตรงนี้ ก็สบายใจได้นะครับ พี่น้องหากว่า นะบางคนบางท่านนะครับถ้าใจระบบโซล่าเซลล์ในการเกษตรนะครับ เป็นการประหยัดนะครับ ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการทำเกษตรในระยะยาวนะครับ พี่น้อง ท่านใดนะครับ ที่ทำการเกษตร ที่อยู่ห่างไกลบ่มีไฟฟ้าเข้า หรือแม้มีไฟฟ้าเข้าจะต้องการความประหยัดนะครับ เหมือนกับที่ผมได้ทดลองทำตรงนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ ทางเลือกแห่งตั้งหนึ่งนะครับ พี่น้องสำหรับการเกษตรยุคใหม่นะครับ ตรงนี้ผม ถ่ายทำให้พี่น้องได้พอนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดมีข้อสงสัยหรือว่า นะครับ อยากจะสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องระบบ นะครับโซลาร์เซลล์อยากจะติดตั้งก็สอบถามมาได้นะครับ ก็สามารถที่ให้ข้อมูลได้ในเบื้องต้นนะครับ พี่น้องครับ เบอร์โทรก็0654021927นะครับ พี่น้องครับ ตรงนี้ยินดีที่จะให้ข้อมูลยินดีที่จะ ให้คำแนะนำได้นะครับ พี่น้องครับ ครับพี่น้องครับทีนี้เรามาดูนะครับ มาพอ ระบบการทำงานของเปิ้นนะฮะว่าท้องฟ้ามืดครึ้ม แบบเนี้ยนะครับ ในเรื่องการทำงานของระบบโซลาร์เซลล์ ตรงนี้นะครับ จะเป็นลักษณะจะใดนะครับ นี่คือกล่อง control ของเปิ้นนะครับ ทีนี้เรามาดู พอนะครับ ตรงนี้ เป็นตู้ กล่อง control เปิ้นนะครับผม ทีนี้จุดแรกนะครับ จุดแรก เรามาดู โวลต์นะครับ ตอนนี้คือวิ่ง นะครับ กระแสไฟวิ่งอยู่ที่ 117.9 โวลต์นะครับ ถัดมานะแอมป์อยู่ที่ 3.9 แอมป์ก็ทำงานได้นะครับ 3.9 แอมป์ นะกำลังวัตต์นะครับ ตอนนี้พี่น้องครับกำลังวัตต์ วิ่งอยู่ที่450 กว่าวัตต์นะครับ ขณะนี้ก็456 วัตต์นะครับ ทีนี้เรามาดูรอบนะครับพี่น้องครับ นะ รอบอยู่ที่ 2,374 รอบนะครับพี่น้อง ก็โอเคนะครับในสภาพ ฝนตก ปรอยๆนะครับ ก็ทำงานได้ครับพี่น้องครับ นะครับนี่ในที่สุด ให้พี่น้องได้หันนะครับ หากเกษตรกรพี่น้องท่านใดนะครับ ที่อยากจะ เปลี่ยนแปลงนะครับ ระบบ การใช้พลังงานทดแทน เพื่อเป็นการลดต้นทุนในการผลิตนะครับ จากระบบเดิมนะครับ ตี้เฮาใจ๊น้ำมันใส่เครื่อง หรือบางคนบางท่านมีความตี้กระแสไฟฟ้าเข้า ตี้ใจ๊ไฟฟ้านะครับ ในระยะยาวก็จะสิ้นเปลืองนะครับ แต่ถ้าเฮามาใจ๊ระบบโซล่าเซลล์ในระยะยาวก็จะประหยัดนะครับ แต่ต้นทุนในการลงทุนทำเริ่มแรกในการวางระบบก็จะสูงน้อยนะครับพี่น้องครับ วันนี้เราคงจะปะกั๋นเต้าอี้ก่อนนะครับ แล้วก็พบปะกั๋นใหม่ในคลิปต่อไปครับ มีเนื้อหาสาระอย่างดีๆ ก็จะมาบอกกล่าวเล่าซิบหื้อปี้น้องได้ผ่อกั๋นนะครับ วันนี้คงจะยุติแต่เพียงเต้านี้ก่อนนะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ